ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ จะตี 3แล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นครั้งแรกของผมนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะเดินทางไปเชียงใหม่เป็นครั้งแรก ครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ว่าผมจะทำสำเร็จไหม นะครับ ผมก็ได้เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม ขณะนี้ เป็นเวลาตี 3 กว่าๆแล้วนะครับ เราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ เหงื่อแตกพักเลยครับ เตรียมของ อ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ก็ออกมาก็ได้พอตอนเย็นๆก็จะพอจะได้ค่ากับข้าว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
อะไรบ้างไป
มาเร็วมาเร็วโอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็ว
อ่า
มาเอา ขอลูบหัวทีขอลูบหัวทีได้ปะ ขอลูบหัวที
<laughs>
โอ้ย
ห่วงกินไม่สนใจแล้วใครจับหัวก็ได้นะ
อ๋อปกติไม่ให้จับหัวเลยนะ
ไม่ให้จับหรอกค่ะ
โอ้ย
เนี่ยมองหน้าแล้ว
เอากิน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 ให้อิ่มก่อน
<laughs>
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
อ่ะลุกเอา มาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็ว มาใกล้ๆ มาใกล้ได้กินเยอะนะ มาเร็วมาเร็วพาบางพวกมากินเร็วนี่
มาเร็ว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 ลงมาเร็ว จ้า
เอาตัวเล็กๆเอาร้องจี๊กจี๊กจี๊กอ่ะ
มาเร็ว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 
<laughs> ร้องทำไมอ่ะ
โดนกัดโดนกัด
<laughs> ร้องทำไม
ตัวใหญ่ ไม่มีแล้ว
ไม่ตัวนั่น เอาทุ่งเล็กๆเอาสัก3 ถุงลองเฟี้ยงดูดิว่ามัน ตรงไหนไม่ได้กินตรงนู้นหรอ
ข้างล่างเนี่ยสูงนั้นน่ะก็แบบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กิน
ถ้า3 ถุงถุงละ10แล้วครับ
จ้าถุงละ10 บาท
อ่ะลอง ว่างไปเลยอย่างนี้นะ
ได้เราคว้างไปเลยค่ะ
ว่างไปนู้นเลยนะ
หน้าแหละคว้างไปตรงหน้าประตู
ไม่มีรถมานะพี่
ไม่มีอ่ะเช้าๆนี่ยังไม่เท่าไหร่
เรามองเลย ว่างไปแตกไหม
แตก <laughs> คว้างไปแรงๆไปนู่นเลย
สงสารเลยพวกนี้ <laughs> ให้พวกนี้ก่อน ให้พวกน่ารักน่ารักพวกนี้ก่อน มา ใครน่ารักมาได้กินตรงนี้นะ มาเร็ว นี่คือเขื่อนภูมิพลนะครับ เขื่อนภูมิพล เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับ <coughs> ครับนี่คือเขื่อนภูมิพลนะครับ เขื่อนภูมิพลคือเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับเป็นเขื่อนที่ ทำไฟฟ้า ผลิตโรงไฟฟ้า ผลิตโรงไฟฟ้าเพื่อ ขายใช้ นี่นะครับดูนะครับ ดูความสูงนะครับ สูงลิบลิบลิบลิ่วเลยนะครับท่านดูนะครับ ผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะครับท่าน นี่ท่านผู้ชมและมีที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับมีแพ มีร้านอาหารมีเรือโฟลี่นะครับ นะไปทางนู้นนะครับ ท่านดูนะครับ ทุกท่านดูทุกคนดูนะครับทุกคน ดูที่ว่าลึกไหม ลึกจริงๆนะครับทุกคน